สวัสดีครับอยู่กับผม Fame Fame pa pa na นะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นสถานที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราถ่ายในห้องนอนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเป็นตุ๊กตาตัวใหม่นะครับสองตัวนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ เราจะรีวิวเป็นตัวนี้เลย เป็นเหมือนเป็นตุ๊กตาตาแก้วนะครับ เราเคยรีวิวไปแต่ว่าอันนั้นเป็นตัวใหญ่นะครับ แต่อันนี้เป็นตัวเล็กครับ เป็นตัวเด็กๆเลย ผมสีเหมือนเลยนะครับ เหมือนกันเดะเลย แล้วก็ชอบชุดเขามากเลยนะครับ เพราะชุดเขาเนี่ยเป็นแบบชุดกันหนาวนะครับนี่ แล้วก็เป็นกางเกงยีนนะครับ body ข้อต่อก็มีเยอะพอๆกับตัวใหญ่เลยนะครับ ใช่ แล้วก็ตรงหัวเขาสามารถแบบบีบได้ ไม่ค่อยแบบแข็งแรงนะครับ เหมือนป่วยครับ ใช่นะครับ แล้วก็เป็นมีหน้าม้าด้วยนะครับ แต่ว่าตัวใหญ่ไม่มีหน้าม้าก็ไม่เป็นไรนะครับ เออ แล้วก็อันนี้จะพูดจริงๆเลยนะครับว่าพรุ่งนี้อาจจะทำละครนะครับ จะเอาตัวนี้มาเล่นด้วยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเขียนคำว่า YJY Toy ใช่นะครับ ก็คือเป็นโลโก้ร้านเขานั่นเองนะครับ
โอ้ ขอโทษครับ
ขายจาก Shopee ใช่ครับ เราซื้อมาจาก Shopee นะครับ ราคา 130 กว่าบาท ใช่ครับ แม่ซื้อมาให้นะ ตัวนี้สวยมาก น่ารักมาก อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ ก็คือซื้อมาจากเพื่อนนะคะ ประมาณ 100 กว่าบาทเลยนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นบาร์บี้นะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นแบบลาพันเซลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะถอดเปียให้ นี่นะครับ ผมเขายาวมากเลยนะ เป็นแบบบาร์บี้เหมือนรุ่นเป็นรุ่นของลาพันเซลนะครับ ผลิตปีเหมือนปีเขาจะอยู่ด้านหลังเดี๋ยวขอแอบแกะหน่อยนะครับ ผลิตปี 1999 นะครับ นานมากเลยนะครับเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคือปีหนึ่งน่าจะใช่ครับ 199 China ครับ เป็นรุ่นเลยนะครับเนี่ย ถ้าพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมหนามากนะครับ แล้วก็ข้อต่อแปลกตรงที่ว่าดูขานะครับ ขาเขาจะมีความยืดได้อะไรได้นี่ ขาเขาสามารถยืดได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ส่วนแขนตรงนี้มันจะเป็นแบบน็อตนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีที่ร้องเพลงนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าถ่านมันจะหมดอะครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าที่ใส่ถ่านอยู่ตรงไหน เพราะว่าแต่ว่ามันมีเขียนคำว่าเป็นซิงค์นะครับ แล้วให้กด ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงมายังไงนะครับ ส่วนหน้าตาก็สวยมากเลยนะ เออเป็นสามารถเป็นเอลซ่าก็ได้นะครับ ตัวนี้ชื่อว่าเอลซ่านะครับ ใช่เราตั้งชื่อคำว่าเอลซ่านะครับ เพราะว่าสีตาเป็นสีฟ้า ใช่ครับ สีตาเป็นสีฟ้า และคิ้วดูมีความเป็นแบบมีความสวยงามด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับชื่อว่าลาลิสานะครับ ชอบตัวนี้ตรงที่ว่าผมเขายาวมากดูสิครับ เป็นผมอย่างนี้ได้เลยนะเขาเนี่ย มันยาวมาก โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Fame Fame pa pa na ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ